เป่าลมให้ <laughs> เย็นร้อนไหม อ่ะสวัสดีครับสวัสดี
โอเค
อ่ะโอเค
สวัสดีเอาหนึ่งสองสาม
โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วแอนด์เราก็ออกมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์นอกบ้านนะคะวันนี้เราจะทำเกี่ยวกับเข็มฉีดยาอีกแล้วค่ะนี่
เข็มฉีดยามาอีกแล้วอ้าวอันนี้เข็มเล็กเข็มที่หนึ่งเข็มที่หนึ่ง
เข็มที่หนึ่ง
ข้างในมีอะไรข้างในมีอะไร
ข้างในมีอากาศค่ะ
มีอากาศไหนลองดันนี้ดึงได้ไหม ดึงออกได้ไหม โอเคคราวนี้ลูโก้จะกดไว้นะแล้วเด็กจิ๋วลองดันดิมันเป็นยังไง ยากไหมดันยากไหม
ยากค่ะ
แต่มันยากแต่กดได้เหมือนกันใช่ไหมลองปล่อยดิ
โอเคค่ะ
ปล่อยแล้วกลับไหมปล่อยแล้วกลับไหม
กลับค่ะเข็มที่สอง
ลองนี่อันนี้ครั้งที่สอง มีน้ำนะครับ ลูโก้กดดันไว้ดันนี้เข้าไหม ขยับไหม ไม่ขยับเลยเนาะแปลว่า
โอเค
สองอันสองหลอดนี้ต่างกันยังไงอันนึงมี
โอเค อันนึงมีน้ำอันนึงไม่มี
อันนึง โอเคอันนี้มีอะไรแทนน้ำ
อากาศค่ะ
มีอากาศมีน้ำนี่ใช่ไหมแล้วกดจับกดนะอุดแล้วกด
ออกค่ะ
อึ๊บอันไหนจะลงนะอันไหนจะกดได้ อันน้ำหรืออันอากาศ
อันอากาศไม่น่าเชื่อ
อากาศใช่นี่ไงใช่ไหมอากาศกดได้ลงได้ไอ้น้ำกดลงไม่ได้ดูเนาะ แสดงว่าอะไรเนี่ยเด็กจิ๋วรู้ไหม
เพราะว่าน้ำมันหนักค่ะ
น้ำมันไม่ยอมหดตัวนะกดมันไม่ยอมหดตัวแต่อากาศกดแล้วหดตัวได้เนาะ มันต่างกันตรงนี้อันนี้เราเลย ไอหลักการที่น้ำมันไม่หดตัวเนี่ยเราเลยมาใช้เพิ่มพลังได้เดี๋ยวเด็กจิ๋วสู้กับลูโก้
ค่ะ
สวัสดีอ้าวคราวนี้อุปกรณ์นี้เราจะมาใช้สู้กัน เราใช้น้ำใส่ก่อนนี่น้ำใส่เห็นสามเห็นไหมเห็นน้ำไหม
แล้วก็ชีส
ฉีดโอเคฉีดแล้วเกิดอะไรขึ้น
มันเข้าไปตรง
หลอดน้ำแล้วมาตรงนี้แล้วนี่หยอดหลอดได้สูงขึ้นไหม
นี้ค่ะ
ขยับขึ้นมาใช่ไหม
เจอ
เดี๋ยวคราวนี้ลองถือไว้สูงๆนะเอาดูดกลับไปแล้วเหรอ <laughs> ดูดฉีดมาใหม่ที่ฉีดมาใหม่ ยกขึ้นเด็กเด็กอยู่ลองเอามือออกลุงก็กดกลับไปนะ ใช่ไหมคราวนี้นะเด็กจิ๋วลอง งี้ เด็กจิ๋วพยายามดันไว้นะดันแล้วลุงโก้จะดันสู้กันนะดูว่าใครจะขยับได้นะเอายังพร้อมยังดูไว้นะเดี๋ยวดูนะน้ำจะเข้าไปตรงนี้ได้เปล่านะ โอ้ น้ำเข้านะ
เอ้ย ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหม
อะ
เนี่ยดูลุงโก้ฉีดน้ำเข้าไปได้เลยแต่ลองสู้กันไหมคราวนี้ เด็ก เด็กจิ๋วลองฉีดด้านนี้มั่งลุงโก้สู้นี่ดูนะลุงโก้สู้เต็มที่เลยนะให้น้ำเข้า
จิ๋ว
สู้ไม่ได้หรอก สู้ไม่ได้ <laughs> แรงเด็กจิ๋วสู้เนี่ยใช้เครื่องนี้สู้ลุงโก้ได้เนี่ยเดี๋ยวนี่ลุงโก้สู้ไม่เนี่ยฮะดันไม่ไหวเลย ที่เอามือหนึ่งไว้เทียบกับลุงโก้ดิ โอ้โหเนี่ยดู ไม่น่าเชื่อนะ ใช้เครื่องอุปกรณ์นี้แล้วสู้กันได้เลยอะแรงเก่งมาก
ลุงโก้คะทำไมน้ำพิมพ์แรงน้อยและน้ำชนะคะ
อุปกรณ์อันนี้
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นแม่แรงแบบหนึ่งรู้จักเคยได้ยินคำว่าแม่แรงไหม
แม่แรงไม่เคยอะ
แม่แรงมันเป็นอุปกรณ์ช่วยเพิ่มแรงเราเมื่อกี้เด็กจิ๋วกดด้านไหนนะด้านเล็กหรือด้านใหญ่
ด้านเล็ก
ด้านเล็กใช่ไหมด้านเล็กเนี่ยพอกดปุ๊บ มันดันนี่นะดันน้ำเข้ามาเนี่ยส่งมาที่ท่อใหญ่ใช่ไหมไออันใหญ่นี่มันลงมาเท่านี้ใช่ลงมาเยอะใช่ไหม ไอหลอดเนี่ยมันลงมาเยอะไอหลอดนี้จะขึ้นไปเยอะเท่ากันไหม นะดูมันขึ้นไปสูงแค่ไหนดูนะ สูงไม่สูงเท่าไหร่ใช่ไหม แค่นี้เองเขาเรียกว่ามันส่งความดันมาได้ส่งความดันมาตามท่อเนี้ย แล้วความดันนี่มันก็มาดันไอ้ท่อใหญ่ๆอันกระบอกใหญ่ๆได้มันก็เลยมีแรงยกขึ้นมาได้เยอะขึ้นเลย
นี่นะคะเดี๋ยวน้ำพิมพ์จะเอาชนะลุงโก้ให้ดูค่ะนี่ประมาณนี้แค่
นี่ลุงโก้จะน้ำเข้ามาแล้วกันไม่ได้ อาทิตย์ลุงโก้เต็มที่เลยกันไม่ให้น้ำเข้ามา ชนะ